เขาจะรู้ตัวไหมเนี่ยว่า
<laughs> เขาเหลือสองคนสุดท้ายค่ะ
อ่าเขาจะรู้ตัวใช่ไหม
แต่เขาไม่รู้ค่ะว่าหนูจะให้เขาทำอะไรเขาคิดว่า
เออ เขาจะรู้
เขาจะได้โจทย์ง่ายๆ
มิน่าล่ะซุกกันอยู่เลย พอประกาศชื่อเหลือก็สองคนซุกกันเลย ใช่ สองคนนี้ ร้องเพลง โอ้โอ้โอ้ my god เพลงนี้
ไม่ใช่นานไม่ใช่บีไม่ง่ายขนาดนั้น
โอเค
จริงเหรอผมผู้หญิงจริงเหรอ
เหิน เหินฟ้ากับนัน
ครับ
ได้ร้องเพลงคู่กรรมร่วมกัน
ยากไปปะ
แต่จะออกมาในลักษณะไหนนั้นพี่ไม่รู้
อ่า
เอาเว้ย เอาแล้วเว้ยรู้เรื่องกันตรงนี้เว้ย
เวอร์ชันนี้เวอร์ชันต้อมเรนโบว์กับกวางกมลชนกนะฮะคู่กรรม
ค่ะ
แล้วก็จะมี
เพลง
เพลงอีกเพลงหนึ่งซึ่งแต่งใหม่ นะยังไม่ได้แต่งเนื้อเลยใช่ไหมแต่งแล้วเหรอจ๊ะแต่ว่ายังไม่ได้อัดออกมา
แต่งแล้วค่ะ ใช่ค่ะยังไม่ได้อ่าน
อ๋อให้เปิดฟังทำนองก่อน
ค่ะ
อ่าเป็นเพลงแต่งใหม่สำหรับธีมนี้ พวกเราร้องกันทุกคนสิบสี่คน นะอ่ะเพลงนี้ลองฟังทำนองดู
ชื่อเพลงสวัสดีค่ะ